วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำที่ห้องอาหารซุยเซียน โรงแรมแลนด์มาร์ค เรามาเป็นมื้อกลางวันในวันอาทิตย์ ที่ห้องอาหารก็จะมีรายอาหารที่เราสามารถไปตักเองอยู่ส่วนหนึ่ง และนี่ก็จะเป็นเมนูที่สามารถสั่งได้ เปิดด้วยกระเพาะปลา แมงกะพรุนยำไทย กรุบๆ อร่อยดี อันนี้ไก่แช่เหล้า ไก่นุ่มมาก หมูกรอบและหมูหันฮ่องกง เป็ดปักกิ่ง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็ดพร้อมหนังนะ หมูกรอบกับหมูหันดีมาก ต้องลอง ฮักเก๋า ไส้กุ้งแบบอย่างแน่น ขาไก่นึ่งเต้าซี่ ลูกชิ้นกุ้ง ผักโสภณ อันนี้ก็กุ้งแน่นๆอยู่นะ ฟองเต้าหู้ทอด อันนี้ดี กุ้งแน่นเต็มคำ ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้รวม เผือกทอด ข้างในก็จะเป็นเหมือนประมาณเป็นไส้หมูแดง แต่กินรวมๆแล้วอร่อย ฮักเก๋า หมึกดำ ไข่ปลาแซลมอน ข้างในก็เป็นไส้ติ่มซำทั่วไป กุ้งนึ่งสามรส กรรเชียงปู ทอด ซอสไข่เค็ม อันนี้เนื้อปูก็มา1ก้อน ตัวปั้นก็เป็นไส้ติ่มซำ ปอเปี๊ยะทอด ข้างในก็จะเป็นหมูสับกับกุ้งผัด และนี่ก็คือที่เราไปกินกันวันนี้ ใครสนใจก็ลองสอบถามไปทางโรงแรมแลนด์มาร์คที่ห้องอาหารซุยเซียนดู